วัดสิ่งที่อยู่ในใจ การที่เรา ตั้งจุดมุ่งแสวงหาวัดในใจนั้น ไม่ใช่เย่อหยิ่งคิดว่าการไปวัดจริงๆนั้นเป็นสิ่งไม่ดี หรือจะเลิกไปวัดกันเสียเลย แต่ก็คงก็ทำนององุ่นเปรี้ยว คือเมื่อเรายังไม่มีโอกาสไปวัดได้ดังใจปรารถนา ก็มาปลอบใจตัวเองว่า ทำอย่างไร จึงสามารถจะวัดได้ทุกๆครั้งที่เราต้องการ จุดประสงค์ของการไปวัด ก็เพื่อไปหาความสงบร่มเย็นให้กับจิตใจ แท้ที่จริงแล้ว ความสงบร่มเย็นนั้น เกิดมาจากในใจของเราเอง หาได้มาจากวัดที่ไปไม่ แต่บรรยากาศที่วุ่นวาย ที่รุ่มร้อนรอบๆตัวเราทุกวันนี้ ถ้าเราจะเริ่มหยุดใจของเรา ทำใจของเราให้สงบนั้นเริ่มได้ยาก ทำได้ยาก เราจึงต้องไปอาศัยร่มเงา ของสถานที่ที่วิเวกที่สงบ เป็นที่เริ่มต้นก่อน แต่เมื่อไปแล้ว หลายๆคนลืมไปว่า แท้ที่จริงความสงบนั้น มันมาจากใจของตัวเราเอง เป็นสิ่งซึ่งเราต้องภาคเพียร คอยสร้างแล้วคอยประคับประคอง หล่อเลี้ยงให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้น เหมือนอย่างกับว่า เราปลูกต้นไม้ให้เติบโตอยู่บนเนื้อนา คือใจของเรานี่เอง เราก็เลยหลงไปว่า ถ้าไม่มีเวลาไปวัดแล้วจะไม่สามารถหาความสงบเย็นได้ โปรดเตือนตนไว้ว่า วัดนั้น หมายถึงการสร้างความสงบ ให้บังเกิดขึ้นที่ใจของเราเอง และเมื่อระลึกได้ดังนี้แล้ว ก็มาใคร่ครวญว่า จะทำอย่างไร จึงจะสามารถนำวัดให้เข้ามาอยู่ในใจได้ตลอดเวลา เพราะการที่เรา ยังต้องทำงานอยู่ทุกวันอย่างนี้ ย่อมเป็นการยาก ที่ทุกๆอย่าง จะราบรื่นถูกใจไปเสียทั้งหมด ตราบเท่าที่เรายังไม่สามารถอยู่โดยลำพัง และทำอะไรด้วยตัวของตัวเองได้ ให้ระลึกไว้ว่า ผลที่จะสืบเกิดต่อมา เนื่องแต่การกระทำของเรานั้น เป็นปัจจัยร่วมกันระหว่าง เรากับโลก โลกคือผู้อื่นสิ่งอื่น ที่มาสัมพันธ์เกี่ยวข้องด้วยอยู่เสมอ เป็นต้นว่า เรามีครอบครัว และจะไปทึกทักให้ทุกคนในครอบครัว มีความคิดความเห็นเหมือนเราทั้งหมดนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะแต่ละคนก็มีใจของตน เป็นใจเขาใจเราแตกต่างกันไป เราจะจัดระบบอย่างไรอย่างไร ทุกๆคนในครอบครัวจึงจะมีสิทธิ์มีเสียง เป็นอิสระของตน ได้รับความพึงพอใจ โดยไม่ไปเบียดเบียนสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น กล่าวคือ ไม่ใช่ผู้หนึ่งได้ดังใจ ขณะที่อีกผู้หนึ่งต้องเดือดร้อนอดทน ต่อจากครอบครัว ก็เป็นที่ทำงาน ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวมของคนที่ต่างจิตต่างใจ การที่แต่ละคนจะรู้ใจของกันและกัน จะทำให้ได้ดังใจนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้เลย ความราบรื่นจะมีมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับความแยบคาย ขึ้นอยู่กับอุบายที่แต่ละคน จะสามารถหามาหล่อเลี้ยงใจของตน เพราะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นของกลางๆ ไม่มีความหมายด้วยตัวของตัวมันเอง มันจะให้สุขหรือทุกข์ ก็เพราะใจไปให้ความหมายกับเหตุการณ์นั้นๆต่างหากล่ะ